เตาแก๊สเทอร์โบล่าครับเทอร์โบล่า ครับเตานี้ ใช้มานานมากแล้วครับประมาณ 30 ปีได้นะครับแต่ว่าตลอดการใช้งานมาเนี่ยก็จะมีการซ่อมบำรุง อยู่เรื่อยๆนะครับ จุดสำคัญของมันก็คือพวก O-ring ตามจุดต่างๆนะฮะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันมีแก๊สรั่วใช้ไป มันก็สามารถเกิดการระเบิดได้การระเบิดนั้นนะมันเกิดขึ้นจากแก๊สรั่วฮะแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องเก็บแก๊ส นะเมื่อมีเปลวไฟประกายไฟออกมาเนี่ยนะแก๊สมันเต็มห้องเก็บแก๊สเนี่ยมันขยายตัวอย่างรวดเร็วมันทำให้เกิดการระเบิดซึ่งบางคนเข้าใจว่าเป็นเพราะเติมแก๊สเป็นเพราะอะไรกระป๋อง ร้อนเมื่อเพราะว่าอยู่ใกล้เตานะครับโดนความร้อนแล้วมันก็เกิดการระเบิดจริงๆไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีแก๊สรั่วเต็มบริเวณนี้นะครับแล้วก็เกิดเปลวไฟขึ้นนะครับ ฮะแต่ว่าจุดมุ่งหมายวันนี้เราจะมาดูว่า เดิมเนี่ยนะฮะไอเตารุ่นนี้นะครับก็ใช้กระป๋องยาวที่มีขายทั่วไปนะแต่ว่า วันนี้เราจะเปลี่ยนมานะครับใช้แก๊สปิกนิกนะครับถังปิกนิกนี้นะโดยมีอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมานะครับเราปลดกระป๋องออกก่อน ครับ อุปกรณ์ชุดนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจะทำให้ เตาปิกนิกนะในลักษณะนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ถังแก๊ส ปิกนิกได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการต่ออุปกรณ์เนี่ยทำยังไงกันนะครับ เตาลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตา Lucky Flame นะ Otto มีอีกหลายยี่ห้อครับที่หน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ สามารถจะใช้อะแดปเตอร์รุ่นที่จะแนะนำนี้ได้นะครับ เอามาดูนะครับตรงจุดนี้นะครับเราจะต้อง ถอดจุดนี้ออก นะครับถอดตรงนี้ออก การถอดครั้งแรกเนี่ยมันจะแข็งเราจะต้องใช้คีมจับแล้วก็หมุนออกนะแต่การถอดครั้งต่อไปอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย นะผมใช้มือหมุนออกเพราะผม ได้ถอดไปแล้วนะครับเคยถอดไปแล้ว ครับ ข้างในนี้นะครับเมื่อถอดออกเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ หลายอย่าง นะครับก็ 2-3 ชิ้นนะอยู่ข้างใน มันจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับแล้วก็จะมี สปริงอีก1อันนะครับแล้วก็เอาออก นี้นะครับเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราถอดออกจะมี ชุดทองเหลืองอันนี้นะครับโอลิงตัวเล็กนะครับแล้วก็สปริง นะเอาออกหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้แทนที่ใส่แทนที่เข้าไป นะก็จะมีลักษณะนี้จะเตรียมโอลิงมาให้1อัน นะครับแล้วก็ข้อต่อ ทองเหลือง นะการใส่นะครับ แล้วก็ จะเอา โอลิงอันนี้นะฮะใส่เข้าไปก่อนนะในรูนะฮะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็เอาอะแดปเตอร์ นะหมุนเข้าไป นะวิธีการหมุนเนี่ยเราจับบริเวณที่เป็น ลายกันลื่นนี้นะเราหมุนเข้าไปนะมันจะรู้สึก ฝืดๆเหมือน มีการเสียดสีกับยางโอลิงนะฮะเราหมุนแค่นั้นนะครับอย่าใช้ประแจนะครับขันบริเวณหกเหลี่ยมนี้เพราะว่ามันจะทำให้เกลียวข้างในเนี่ยขาดได้นะครับก็หมุนแค่นี้ครับหมุนจนแน่นพอแล้วครับแค่นี้นะครับ ส่วนสำคัญอีกอันนึงนะครับก็คือสายต่ออันนี้ก็จะเป็น ข้อต่อที่จะต่อกับถังปิกนิกนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาสายเนี่ยเสียบเข้าไปนะที่ อะแดปเตอร์ที่เราใส่ไปครั้งแรก เนี่ยเสียบให้สุดนะ ก็จะแน่น นะวิธีการเก็บสายนะครับก็เราสามารถเก็บ แยกสายออกจากเตาได้ส่วนอะแดปเตอร์เนี่ยเราจะใส่คาไว้นะ เก็บสายเมื่อเลิกใช้เตาเราจะดัน ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเข้าไปนะฮะแล้วก็ ดึงปลดสายออกนะ ฮะ อย่างนี้ดันเข้าไปแล้วก็ใช้มือดึงสายออกได้เบาๆเลยครับสบายๆนะครับ เราใส่กลับเข้าไปก่อน ลองจุดนะครับลองจุด นี่นะครับ ติดแล้วนะครับติดแล้ว นะความแรงของมันเนี่ย เหมือนกับการใช้ แก๊สกระป๋องนะครับเพราะว่าแรงดันต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ แรงดันจากถังแก๊สปิกนิกเนี่ยใกล้เคียงกับแรงดันจากแก๊สกระป๋องนะไม่จะต้องไม่ผ่านตัวลดแรงดันใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าถ้าลดแรงดันแล้วเนี่ยนะฮะแก๊สความแรงของแก๊สจะไม่เท่ากับแก๊สกระป๋องก็ทำให้ ความแรงของเปลวไฟเนี่ยลดลงนะฮะอาจจะจุดไม่ได้ด้วยนะฮะหรือว่าหรี่จนใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะตอนนี้ดับนะฮะติด นะครับ มีผู้ใช้งาน สายต่อในลักษณะนี้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในการคั่วกาแฟ ต้มกาแฟนะฮะหรืออื่นๆนะครับที่ ต้องการประหยัดแก๊สนะฮะ ประหยัดได้มากเลยครับ เพราะ กระป๋องแก๊สกระป๋องหนึ่งตกประมาณ 40-50 บาทนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่า ใช้จากแก๊สปิคนิคนะครับ ก็ จะตกอยู่ประมาณ 10 บาทนะครับ9 บาทถึง 10 บาทประมาณนั้นนะครับ